สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ดูนี่นะ อุ๊ย หลุดแล้ว มะกรูดนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมทำน้ำยาล้างจานนะคะ จากมะกรูด ก็มีส่วนผสมก็มี N70 แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีมะละกอนะคะ เพื่อสาร นี่ให้ดูนะ ดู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 นี่ นี่มะกรูด มะกรูดนะคะ ดกมาก ต้นนี้ดูดูดูความดกมันนะ นะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอัปเดตสตูดิโอน้อยเด้อจ้าเด้อ จากสตูดิโอน้อยกลายเป็นเรือนรับรองขนาดมินิมอลนะคะ เมื่อวานนี้เห็นหน้าช่องมาฟ้อง บอกว่าอีหุบเหวหี ว่าตุ้งติ้งเนี่ยเอาญาติมาทำแล้วก็มาเบิกกับเจ๊ลำไยนะคะ หลายแสนบาท ส่วนอีหนิงพูดเมื่อไม่กี่วันนี้บอกว่าค่าก่อสร้างไม่น่าจะเกิน 150,000 ถึง 200,000 ส่วนวันนี้อีโรสบอกว่า 30,000 <laughs> โอ้ อีดอกทองเอ้ย อีโรสใช้แต่ของปลอม นี่อีเป็ด เหล็กมันก็ปลอมไม่ได้นะ อีปอบ มึงเบิ่งเหล็กนี่ อีเป็ดกาวไนเนี่ยฮะ กระเบื้องสีอย่างดีนี่ มึงดูซะ อีสัตว์ แค่หลังคาก็หลายหมื่นแล้ว อีเหี้ย โง่ชิบหาย อันนี้นะคะ เราก็สร้างเพิ่มนะคะ ตอนแรกเราจะทำแค่อ้อยเงาะอ้อแงะเท่านี้นะคะ แต่ว่าไปๆมาๆนะคะ จากโปรเจกต์มันก็งอกมาเป็นหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นหน้าบ้านเข้าไปทางนี้นะคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ เข้ามาปุ๊บ เราจะเป็นบริเวณในบ้านนะคะ อันนี้เราก็ใช้กระจกใสนะคะ ตัดแสงอย่างดีนะคะ เพื่อจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กรองความร้อนนะคะ นี่ มุมนี้ก็จะมองเห็นนะคะ วิวน้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะเป็นเต็มเลยนะ อีกไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ย คุณจะเห็น Amazing ของครั้งนี้นะคะ ว่าจะเป็นสีแบบฟ้า เดี๋ยวเราจะซื้อบลูมาใส่นะคะ เนี่ย ออกมาทางนี้นะคะ เวลานั่งขี้ก็เห็นน้ำนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะ อันนี้อาจจะเป็นมินิมอลห้องนอนเล็กๆนะคะ เห็นไหม เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองแอร์ อาจจะซื้อ นี่นี่นี่ดู ที่นอนแล้วก็นอนสบายๆหนึ่งคนนะคะ ฟึบ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า เอาเยาะไอ้แงะ เพราะว่าเรามีบ้านใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ไม่เป็นเหมือนเรือนรับรองเป็นที่นอนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ออกมานะคะ เนี่ย 30,000 บาทอีรถ <laughs> มึงก็ตลกดีเนาะ อีสัตว์แดกแต่อาหารสำเร็จรูป แดกสมองมึงแม่งไม่มีการพัฒนาเลย นี่เห็นไหมคะ วันนี้ตุ้งติ้งก็ได้ทำการย้ายต้นไม้นะคะ ไหนๆวันนี้เพื่อนๆพี่ๆชอบดูสวน เราก็จะพาชมสวนนะคะ อุ๊ย วันนี้ อีสาบสาง มันออกมาเห่าด้วยนะคะ ติ้งนะ โอ้โห เข้าไปดูคลิปเก่าๆมาแล้วต้องอดกำพระไม่ได้ นี่อีดอกสาบสางฮะ อีแก่ อีแก่อีเหี่ยว ตอนที่มึงไปทำงานเมืองนอกเมืองนอกที่มึงบอกเนี่ย มีคนติดเอดส์ตายเพราะมึงกี่คนเนี่ย โอ้ อีสัตว์หน้าเหมือนอยู่อะไรวะ เหมือนลมอะ อยู่แถวไอ้อะไรน้ำพุ น้ำพุวะ พระพุทธบาทอะมึงอะ เหมือนเป็นเอดส์เลยอีห่า ฮะ ผอมๆ แห้งๆ หน้าตาแบบเหมือนกะหรี่สงครามโลกอะค่ะ ครั้งที่ 1 ด้วยนะ เราดูนี่ ดูนี่นะคะ บริเวณ ฟาเบียนลูก แล้วก็วันนี้มีอีแก่หีคัน 19 มงกุฎอีกตัวหนึ่ง อุ้ย ครวญครางหากูใหญ่เลย อย่างนี้ การเป็นมัคทายกไม่ใช่น่ารังเกียจหรอก แต่อย่างมึงอ่ะ เขาไม่ให้เข้าวัดค่ะอีดอก เขากลัวว่ามึงจะไปขโมยพุ่มผ้าป่าเขานั่นน่ะ นะ อย่าตอแหลดอกทองท่านมากนะ อี 19 มงกุฎ นะ อีเปรต อีชาติเปรต อีหน้าหนังหี เป็นอะไรจ๊ะ อุ้ย กูลืมไป ขอโทษนะคะ ตุ้งติ้งเนี่ย พลาดละ พลาดเลย เฮ้ย นี่แหละเขาบอกว่า พอเสร็จเนี่ยไม่มีเวล่ำเวลาก็เลยลืมว่าจะต้องส่งของเนี่ย ตายห่าแล้ว เดี๋ยว ดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าอีสาบสางมาแอบขโมยของติ้งไปก่อน อีแก่ 19 มงกุฎนี่ปะ โอ้ ยังอยู่ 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 นี่ กูแบ่งให้มึงเอาอย่างนี้ละกัน ฮะ อีแก่สาบสางกับอีแก่ 19 มงกุฎจะได้ไม่ทะเลาะกันนะ ส่วนอีโรสมึงได้ซุงเหมือนเดิม เนี่ยเอาไปควาดหีมึงซะเนี่ย เนี่ยไปกวาดหีน่ะ เลือกเอานะคะ สองลูกเป่ายิงฉุบ โอน้อยออกนะ โอเค สวัสดีค่ะ